อ่าเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วปกติทุกอย่างเลยครับผม เดี๋ยวมาลองเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย เสียงที่เฮ็ดให้นะครับ เสียงเสียงที่เฮ็ดให้ไปนะครับ อ่า control หนึ่ง ทุกทุก part ทุกแบงค์เลยนะครับ มันจะผมจะเฮ็ดเป็น delay ไว้นะครับ อ่า delay ทุกทุกเสียงเลยครับ control หนึ่ง อ่าตัวนี้ part สี่นี่ control หนึ่งเป็น delay ครับ control สองเป็นคอรัส แต่คอรัสนี่พอเหยียบคอรัสออกมันจะเป็น boost เสียงให้ดังขึ้นนะครับ แต่ยามเล่นผู้เดียวเพลงลูกทุ่งอย่างนี้นะครับคอร์ด อ่าสังเกตเบิ่งมันจะดังขึ้น part สามจะเป็น clean solo ครับ เสียงคล้ายๆกันครับแต่ มันจะหนาขึ้นนะครับ control สองจะเป็น phaser นะครับ อันนี้ต่อ จี ที่สิบเพียวๆเลยนะครับบ่ได้ ต่ออย่างอีกครับ อ่านี่เป็นเกี่ยวงอนนะครับ phaser นะครับ สายกีตาร์กับเก้าเก้า อ่ายังมาเล่นคอร์ดเล่นหยังก็ตัด delay ได้เลยนะครับ control หนึ่งจะเป็น delay ทุกเสียง อ่ามา part สองจะเป็นเสียงซึ้งนะครับ เสียงพิณโป่งนะครับ จะคือบ่คือดอก <laughs> control หนึ่งเป็น delay ครับ control สองจะเป็น boost คอมคอมเพรสเซอร์นะครับ Part หนึ่งจะเป็นเสียง high gain solo นะครับ เสียงแตก หนึ่ง control หนึ่งเป็น delay ครับ control สองจะเป็น อ่าเป็นเสียงลั่นนะครับ เสียงแตกน้อยนะครับ ครับ control หนึ่งก็เป็น delay ครับ ฟังเสียงคลั่นนะครับ จะเป็นเสียงแตกแบบแตกอ่อนๆแตกน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมอัด loop ไว้นะครับ เดี๋ยวมาฟังลองเล่นใส่ loop เบิ่งนะครับ อ่าอัดไว้ก่อนหน้านี้ นี่อัดไว้ก่อนก่อนหน้าที่จะอ่าถ่ายนะ อ่าอัดเพิ่มไปอีกลายหนึ่งเป็นคอรัส นี่เป็น part สามนะครับ เป็น clean solo Selector ใส่แก๊กสองนะครับ ด้านล่าง ตาผมนี่แหละ อันนี้จะเป็นแก๊กบนสุดนะครับ แก๊กห้า ส่วนเสียงนี่จะเป็น สวิตช์พียูพัดนะครับ ผสมปิกอัพหน้าหลัง จะได้ซาวคล้ายๆซุ้มพอลิสมิธซุ้ม อ่าเทเล เป็น part สองเสียงซึ่งครับเสียงพินโตครับ แล้วก็ตามด้วย part หนึ่งครับเป็น เสียงแตก solo high gain นะครับแล้วก็ control สองจะเป็นเสียงแตกน้อยนะครับ ประมาณนี้ครับอาจารย์ครับ อาจารย์มักเสียงใดหรือถอด control ใดก็ กด Copy แล้วก็ย้ายไปได้เลยครับไป save ไว้อยู่แบงก์อื่นได้เลยนะครับ อันนี้อันหมุน delay เล่นครับเล่นเพิ่นว่า อ่า delay dot นะครับ โอเคครับอาจารย์ครับ